สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะพี่โจแล้วก็น้องเอิร์ธ
ครับผม ครับผม
ที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอสินค้านะคะ
มื้อนี้ มื้อนี้เราจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสินค้า
นะคะที่จอดอยู่ข้างหลังของเรามีด้วยกันทั้งหมด สี่ คัน
มื้อนี้มาสี่คันครับ
นะคะ โอเคนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำการแนะนำสินค้าแล้วก็ทดลองระบบให้คุณลูกค้าคุณผู้ชมดูทั้งหมด สี่ คันเลย บอกก่อนนะคะว่า สี่ คันนี้มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับสี่คันนี้มีเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วครับ
นะคะมีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะไม่รอดมันจะไม่รอดนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะแนะนำทีละคันแล้วก็ให้พี่โจลองระบบให้ดูทีละคันไปเลยเรามาเริ่มกันที่คันแรกเราจะไปกันแบบรวดเร็วนะคะวันนี้
ครับ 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 ครับผม
คันนี้เป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ นะคะ
ครับผม
รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นขายดีของทางร้านเลยก็ว่าได้นะคะรุ่นนี้ใช้ดีดูแลง่ายไฟฟ้าไม่จุกจิกนะคะอ่ะพี่โจแนะนำเลยครับผม
ครับผม ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรโยนเลยโยนโยนนะคะ
กินง่ายโพด
ค่ะ
นะครับตัวนี้อย่างที่ น้องคนจ่วยไว้พูดบอกไว้นะครับว่าเป็น
ค่ะ
พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบโลหกนะครับผมอันนี้เป็น
รุ่นหกอี โอ
หก อี โอ หก อี โอ แตกต่าง หก อี หก อี หก แซด อี ยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับช่วยระบายความร้อนในเรื่องของเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับแรงม้าทุกอย่างพอๆกันครับ
ครับผม
สี่ ดี เก้าสิบห้า ไอ้ สี่ ดี หนึ่งร้อยสอง เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคืออินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้เราจะทำการจัดส่งไปยังจังหวัดอุบลราชธานี
ว้าวนะคะ
นะครับระวังจระบีได้นะ
ครับผม
จระบีได้บอกผู้ละคนที่ผู้คนมากจระบีมันนักอื่น
นะคะ โอเคนะคะคันนี้ไปบ้านพี่โจไปอุบลราชธานีนะคะ
ครับ ครับผม
คันนี้ระบบต่างๆทางร้านเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเคยนะคะช่วงล่างนะคะอันนี้เป็นแท็กเดิมนะคะแท็กห้าสิบ
ครับ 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 ห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนมีรู
ใช่คะห้าสิบเซนมีรูด้วย
นะครับผม ตัวนี้สามารถใส่เกียร์ยางได้ภายในอนาคต
นะคะ
นะครับระบบช่วงล่างเราก็มีทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่หมดเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นกลับบูชโซ่ให้เสร็จสับบูชโซ่นี้กลับแล้วนะครับ แล้วก็เสริมนะครับเฟรมให้ท่านนะครับ
ค่ะ
ส่วน roller ต่างๆ ตรวจเช็คให้เสร็จสับเรียบร้อย น้ำมันตัวเดินเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวนี้ตัวเดินไม่รั่วนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันตัวเดินให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ
นี่นะคะ
ช่วงล่างผ่านไปมาดูท่อนบนครับ
ครับผม
ท่อนบนนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ สีสันนี้ทำใหม่หมดทั้งคันนะครับ เป็นสีเนื้อดี นะครับส่วนระบบภายในเก๋งตกแต่งให้ท่านใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นฟิล์มก็ติดตั้งให้ใหม่แล้วก็แอร์ล้างให้ใหม่ระบบไฟฟ้าตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับเฟชเชอร์เบาะอะไรพวกนี้เก็บให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับผมนะคะ
ระบบความร้อนเป็นยังไงจ๊ะ
มีการเจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนนอกจากจะเช็คระบบความร้อนให้นะคะที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะมีการเจาะแผงเพื่อระบายความร้อนนะคะคุณผู้ชม
ครับผม ครับ
อย่างที่พี่โจบอกเห็นไหมคะสีสันทำให้ใหม่ทั้งคัน
แม่นแล้ว
คันนี้พิเศษมีตัวปรับ control มาด้วยนะคะ
ครับผม
แบตเตอรี่แล้วก็ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะจ๊ะ
นะครับตัวนี้เป็นแบตเก่านอกมาเลยนะครับผมเป็นลูกใหญ่ไฟแรง
ใช่ไส้กรองนี่อย่างหลายๆคลิปที่ให้ดูก็คือเปลี่ยนให้ใหม่นะคะคุณผู้ชม
ครับผม
โอเค นะคะสีสันนี่นะคะนี่บอกราคาค่าตัวนิดนึงหรือบอกนะคะสำหรับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น หก อี โอ ทำให้เสร็จสรรพแบบนี้เลยนะคะของทางร้านเราราคานะคะมีเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งล้านห้าแสนบาทไปจนถึงหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะคะ
ครับผม
อย่างที่เคยบอกไปนะคะราคาแต่ละคันมาไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นชอบคันไหนมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลย
ครับ ครับผม
โอเคนี่ค่ะสติกเกอร์ก็ติดให้เป็น สาม เอ็ม อย่างดีนะคะพร้อมด้วยโลโก้บริษัทบางนาแทรคเตอร์
ครับ นะครับตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นหกนะครับกล้องมองหลังจะมีแต่รุ่นแปดนะครับ
ค่ะ ถ้ารุ่นแปดถึงจะมี ใช่ค่ะ
อ่ะก็ว่าตามนั้นไปนะครับ
สำหรับด้านนี้นะคะเช่นเคยเจาะแผงระบายความร้อนให้เหมือนกันนะคะเอาเปิดค่ะ รึง ในส่วนของปั๊มนะคะพี่ช่างของเราก็ทำการตรวจเช็คระบบไฟฟ้าและรั่วซึมต่างๆให้นะคะรั่วซึมที่ทางร้านเราเช็คให้ทุกจุดนะคะรับประกันสินค้ามาตรฐานแน่นอนนะคะสมกับเงินที่คุณลูกค้านำมาจ่ายเรา นี่อ่าโอเคอ่ะพี่โจต่อจ้า
อ่ะต่อก็ปิดแผงนะครับ
ต่ออ่าอ่าปิดแผงค่ะโอเคค่ะ
เปิดแผงเลยนะครับผม ครับก็เป็นว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ
ในส่วน <laughs> ในส่วนของซีลกระบอกนะคะถ้ารั่วเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะคะสายไฮดรอลิกต่างๆก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อย
ครับ ครับผม
อ่าเรามาดูกันที่ฝั่งนี้กันบ้างนะคะบุ้งกีบุ้งกีอันนี้เป็นแบบสีฟันนะคะร้อยข้างใช่ไหมพี่โจ
ครับ ครับ
ตัวเราเรียกว่าอะไรอ๋อร้อยบนร้อยบน
สี่ฟันร้อยบนร้อยบน นะครับ
ส่วนหน้าอาร์มนะคะก็ทำการเสริมให้นะคะบุ้งกีซื้อขายกับเราไปบางท่านเห็นสภาพเดิมๆก็คือเราจะมีการเปลี่ยนฟันให้นะคะเสริมข้างเสริมหลังให้เพื่อความแข็งแรงทนทานของบุ้งกีนะคะ
ครับผม แม่นครับผม
ง่ายๆแค่นี้ทำให้แบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ
นะครับเอาของแถมของแถมของแถม
ของแถมของแถมคืออะไรของแถมคือนี่ค่ะตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะคะอันนี้ติดตั้งให้ทุกคันนะคะรวมถึงไฟส่องสว่างที่หัวเก๋งสองดวงแล้วก็จะมีระบบไฟเลนติดตั้งให้ที่ด้านหลังนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นถาดวางเบียร์นะคะ
รองเท้า
<laughs> ถาดวางรองเท้าเอาภายในดูภายในนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทั้งสี่คันนี้เราจะ แบ่งออกเป็นคลิปย่อยๆสี่คลิปนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูภายในแล้วก็การขับทดลองของแต่ละคันนะคะเป็นสี่คลิปฝากคุณผู้ชมติดตามชมด้วยนะคะ โอเค
สำหรับเอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับอยากจะไปดูการทำงานของระบบต่างๆของเรานะครับว่าเราทำเสร็จแล้วจะ ทำงานจริงเหมือนกับเซลล์ขายบ้าๆบอๆสองคนพูดหรือเปล่านะครับสามารถไปตรวจเช็คได้นะครับขายจริงส่งจริงรับประกันจริง
นะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะ
นะครับ
ก่อนจะไปลองระบบเดี๋ยวดิฉันขออนุญาต
ครับผม
ปิดคลิปก่อน เพราะต่อไปจะเป็นการลองระบบนะคะคุณผู้ชมร้านของเรานะคะ
ครับผม ใช่
เปิดทำการทุกวัน
ครับ
ขอแจ้งวันหยุดปีใหม่นิดนึงนะคะจะเป็นวันที่
ครับผม
ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
ครับผม
ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคมปีหน้านะคะ
ครับผม
ร้านเปิดวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจสามารถมาเยี่ยมชมสินค้าได้ทุกวันเลย
ครับ
แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ปิดนะจ๊ะ
ครับผม
มาได้
ครับ
เบอร์โทรติดต่อจ้า
ศูนย์แปดห้าแปดสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดแปด
และ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด สี่ แปด นะคะอย่าลืมนึกถึงรถขุดน้ำเข้าแท้จากประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
นึกถึงที่ไหนคะ
คิดถึงเราครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์และท่านจะไม่ผิดหวังนะครับเรามีบริการให้ท่านมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบภายระบบซ่อมบำรุงภายในอู่นะครับหรือว่าภาคสนามครับ
โอเค ค่ะ ใช่ค่ะ
เราสามารถบริการท่านได้ทุกที่ในประเทศไทยยกเว้นดาวอังคารและพระอาทิตย์ครับผม
ใช่แล้ว นะคะ ยังไม่ไปนะคะเรายังไม่ไป
ครับผม
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัวลาไปก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้พี่โจลองระบบให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะ ทำหน้าที่ค่ะ นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ น้องบุ๊กสู้ๆนะลูก ตากล้องสู้ๆนะคะ
จะดูภายในไหม
<laughs>
ครับเราก็จะมาลองระบบเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นหกกันนะครับ อันนี้เราจะมาลองระบบออโต้กันก่อนนะครับขออนุญาตเปิดแอร์แป๊บ อ่าเปิดแอร์เปิดไฟ นะครับ ออโต้ครับยกครับ arm ครับ โอ้ทำไม เสียงวีดดีจังนะครับ สวิงครับ เมื่อกี้ครับ อ้าวเอาเลยครับ โอ้มันทำไมกระดกจัง เดี๋ยวหาที่ อ่า ครับรุ่นหกนี้เขาจะได้ความนิ่มนะครับ นิ่มนวลไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย จะไม่วีดไม่ว้านะครับ รุ่นหกเนี่ย จะไม่เหมือนโกเบนะครับ แต่ทนนะครับผมเนี่ยขายดี นี่กับร้อยยี่สิบรุ่นหกคันนี้ที่จะเดินทางไปยังจังหวัดอุบลราชธานีครับ คุณลูกค้า ซื้อไป ตักดินขึ้นน้ำนะครับ ถมทำโรงน้ำแข็งนะครับ สองโรงนะครับนี่ โอ้เสียงปั๊มดังดีมากครับ ครับร้อยยี่สิบรุ่นหกคันนี้นะครับ เป็นเครื่องอินเตอร์คูลเลอร์ นะครับร้อยสองแรงนะครับ หรือว่า สี่ ดี ร้อยสองเรานี่เองนะครับ ก็ระบบตัวเครื่องนะครับ เป็นเครื่องขมิ้น หรือว่าบ้านเราเรียกว่าเครื่องฝาแยก นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องที่ทนความร้อนมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ทนมากๆเลยนะครับผมสำหรับเครื่องขมิ้น นะครับอ่าร้อยยี่สิบรุ่นหกนะครับ ก็จะมีเครื่องอยู่สองตัวด้วยกันนะครับ ที่ อ่าใส่มาใน รุ่นร้อยยี่สิบรุ่นหกนะครับ ก็จะมีเครื่อง สี่ ดี เก้าห้า นะครับ แล้วก็จะมีเครื่อง สี่ ดี ร้อยสองนะครับ ตัวแรกยังไม่มี อ่าอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ส่วนมาร้อยยี่สิบรุ่นหก ก็จะเป็นเครื่อง สี่ ดี ร้อยสองนะครับ เป็นเครื่องอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ โอ้ตากดินขึ้นดำนี่ก็โออยู่นะครับนี่ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ อ่าครับเรามาดูระบบภายในกัน นะครับนี่ นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับระบบภายในของเรานะครับก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับนี่ โอ้แดดแรงครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ปิดประตูนะครับ อ่านะครับจะได้มองเห็นกันแบบชัดๆอึ๊บ อ่า แตบ มืดเลยทีนี้ อ่านะครับก็ อย่างที่บอกไปนะครับนี่อุปกรณ์ต่างๆนะครับทำให้ท่านใหม่หมดครับหน้าจอนะครับตัวนี้น้ำมันโซล่าต่ำนะครับนี่ระบบความร้อน นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับนี่ ปึ๊บอ่านะครับนี่ก็ทำการติดตั้งวิทยุให้ท่านใหม่นะครับระบบแอร์สมบูรณ์นะครับนี่ ครับ ครับเบาะนะครับอันนี้เป็นเบาะเดิม นะครับเบาะเดิมก็ทำการซัก ทำความสะอาดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับระบบ แผงด้านหลังนะครับก็ สมบูรณ์สวยงามนะครับ นี่นะครับ สลูปต่างๆนะครับ ทำการซักให้ใหม่นะครับนี่ วันนี้แดดจะจ้าหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับก็จะมีนะครับสวิตช์ไฟ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ อันนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับนี่ นี่ ครับฉีดน้ำ อันนี้ก็จะเป็นล็อกสวิงนะครับนี่ นี่ครับเป็นล็อกสวิงนะครับถ้าตัวนี้รถจะไม่สวิงนะครับก็ พยายามนะครับมืออย่ามาโดนนะครับแล้วก็มีที่จุดบุหรี่หรือว่าที่ชาร์จแบตนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิทยุ
ศาสนาของเราเราแทบจะไม่สอนให้เด็กเราได้ได้รับผิดชอบอะไรเลยแล้วแต่ว่าอ้าว เด็กๆได้เวลาแล้วกินข้าวอ่านดุอาก่อนรับประทานอาหาร
นี่ เรียบร้อย หน้าจอนะครับ หน้าจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกความร้อนไอเกน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นเกความร้อนคันนี้ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ปิดก็ได้ครับนี่จะได้มองเห็นกันชัดๆ เห็นบอ นี่นะครับ ก็จะมีสวิตช์ น้ำมันเครื่องต่ำนะครับอันนี้เป็นอันแรกอันนี้สวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่อง ใช่บอก เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้เป็นน้ำ นะครับกระปุกน้ำอันนี้แรงดันน้ำมันเครื่องกองตันไดชาร์จอันนี้คือระดับน้ำมันเครื่อง อันนี้ถ้าขึ้นตัวนี้ก็พริบได้เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไอ้ตัวนี้ล็อกสวิงตัวนี้หัวเผานะครับอันนี้โหมด นี่ โหมดปรับความแรงอะไรจะแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมด ความแรง นะครับนี่ให้ท่านเลือกนะครับนี่ก็หรือว่าเราจะท่านกดเอาก็แล้วแต่นะครับนี่อยู่ด้านข้าง นี่ อันนี้เป็นสวิตช์ auto นะครับนี่ auto นะครับตัวนี้ก็เป็นเต่ากระต่าย อันนี้เป็นโหมดกำลังสูงสุดนะครับหรือว่าโหมดเพิ่มรอบเครื่อง นะครับตัว A นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นคันโยกแผงทุกอย่างทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับตัวนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับสำหรับ R หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นหก อี โอ คันแรกนะครับคันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับสีสันแล้วก็ทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยระบบภายในกูให้ใหม่เสร็จสรรพนะครับอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างสมบูรณ์ครับตัวนี้จะมีเสียงวีดหน่อยครับเดี๋ยวต้องให้ทีม ช่างที่ติดวิทยุทำการแก้ใหม่นะครับเสียงผมฟังดูแล้วจะเป็นระบบวิทยุเดี๋ยวเราต้องทำการ แก้ไขให้นะครับสำหรับคันแรกนะครับต่อไปเราก็จะไปดูคันที่สองกันนะครับ นะครับคันที่สอง